อยู่กับ MetalBridges ครับ ผม Webmaster Not ใน Bloodborne คลิปล่าบอสตัวที่ สิบสี่ ยังอยู่บน Upper Cathedral Ward ครับ มาหาบอสลับกัน ตัวนี้อยู่ไม่ไกลจากบอสตัวที่ สิบสาม ตรงนี้ระวังครับ เปิดการใช้งานลิฟต์ แล้วระวังครับ monster สองตัว รีบข้ามก่อน โอ๊ย โดนเว้ย จัดการ นี่ไงล่ะ อีกตัว ไอ้ตัวหัวกลมเรียบร้อย ไปกันต่อ ลงลิฟต์มาที่ชั้นล่างครับ บอสตัวที่ สิบสี่ ก็จะรอเราอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ค่อนข้างยากนะครับ Erietas Daughter of the Cosmos ลูกสาวของจักรวาล อ่า ตัวนี้เฟสแรกไม่ยากครับ พยายามหลบข้างให้ได้ แล้วก็ตีไป มา อีกที หลบข้าง หลบข้างให้ได้ แล้วก็ โดน หลบครับ มา จัดหนัก พยายามหลบข้างให้ได้ หลบมา โอเค สวย จิ้มไป ลงมาซุด อีกที นี่ไงล่ะ มา โดน มันเอาหัวโขกก็หลบ แล้วก็ตีได้ มา รักษาระยะอยู่ข้างไว้ ตีไป ตามติด อยู่ด้านข้าง กระโดดทับ จังหวะนี้ชาร์จ จิ้ม ตีไป โดน หลบ อ่า สวย จิ้มไปอย่างรุนแรง ดูดิ เลือดลดเกือบครึ่งนะครับ อุ้ยเลือด ระวัง โดนเลือดมันจะติดเฟนซี่นะครับ อันตราย มา โดน เข้าข้างไว้ หลบข้าง ได้แล้ว ตีไป มา เลือดลดครึ่งครับ เข้าสู่เฟสสองแล้ว อันนี้จะโหดขึ้นเยอะครับ มีท่าที่ต้องระวังสามท่า ท่าแรก มันจะบินครับ ชูหัว ล้มทับ หลบได้ไม่ยาก มันจะจับ หลบข้างก่อน ตีไป อ้าว ซุด ก็ขออีกที อือหือ ตีเป็นรัว มา เดี๋ยวรอดูท่าที่สอง มันจะพุ่งมาโจมตีครับ ก็หลบข้างไม่ยาก ท่าที่สาม ชูมือ ใช้บอลเกงกิ วิ่งเลยครับ สามที เลือดระวังติดเฟนซี่ จับอยู่นอกระยะไม่โดนอยู่แล้ว พุ่งครับหลบแล้วก็ ตีไป หลบ หลบ ไม่ต้องไปอยู่ข้างแล้วครับอันตรายนะ ถ้าจะเข้าไปอยู่ใกล้ก็หลบท่าพุ่งยากหน่อยนะครับ นี่ไงโดนเลย บิน ชูหัวล้มทับหลบไม่ยากครับ แล้วก็ชาร์จโจมตีไป ตีไปทีหลบข้าง อยู่ใกล้อันตรายครับ ระวังเลือด รักษาระยะไว้ พุ่งหลบข้างแล้วก็ตีไปหลบข้าง ได้อีกทีจิ้ม หลบข้างไหมครับ เฮ้ยมันใช้ท่าสาม วิ่งเลย สอง สามโอเครอด ฮิวให้เต็มไว้ก่อน มันจะจับ อยู่ไกลไม่มีผล พุ่งหลบข้าง โอเค จัดหนัก ตีไปใกล้ตายแล้วครับอีกที มา เรียบร้อย จัดการลูกสาวของจักรวาลได้แล้วเหลือตัวพ่อเดี๋ยวเจอกัน โอเคแล้วเจอกันใหม่ในบอสตัวต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกสวัสดีครับ